จู่โจมคลองระพีพัฒน์สถานีผลิตน้ำภาชีสำนักงานประปาท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายพิรพันธ์มีนพงศ์บอกว่าจุดนี้อยู่ห่างจากโกดังสารเคมีที่ไฟไหม้ สามจุดสาม กิโลเมตรถือว่ายังอยู่ในระยะปลอดภัยแต่เพื่อความไม่ประมาทนักวิทยาศาสตร์จากห้องแลบคลัสเตอร์กปภ.สาขาลพบุรีมาช่วยวิเคราะห์คุณภาพน้ำดิบครับ
วันนี้ก็ได้ได้ได้เชิญทาง นัก วิทยาศาสตร์นะครับมามาวิเคราะห์ คุณภาพน้ำดิบว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานในการ ใช้ในการผลิตน้ำประปาหรือไม่นะครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับคุณภาพน้ำอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเพื่อเพื่อความปลอดภัยยิ่งขึ้นก็ต้องเก็บน้ำตัวอย่างกลับไปตรวจที่แลบด้วยครับ
ส่งไปที่ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ที่กปภ.สาขาลพบุรีนะคะ แล้วก็ส่งไป วิเคราะห์ด้านโลหะหนักนะคะ ที่ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ที่การประปาส่วนภูมิภาคเขตสองจังหวัดสระบุรีค่ะ
เพิ่มความมั่นใจกับผู้ใช้น้ำจากสถานีผลิตน้ำภาชีที่ให้บริการลูกค้ากปภ.สาขาภาชีกว่า สองพัน ครัวเรือนและส่งจ่ายให้กับกปภ.สาขาหนองแคสระบุรีอีก สี่ร้อย ครัวเรือนครับ
เฝ้าระวังทำทุกวันอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีความเสี่ยงในพื้นที่มีเหตุการณ์อันตรายผิดปกติเราก็จะเพิ่มความถี่ในการเฝ้าระวัง เพื่อให้มั่นใจว่าคุณภาพน้ำประปาที่เราสูบจ่ายให้ผู้ใช้น้ำเนี่ยค่ะมีความปลอดภัยสามารถใช้ในการอุปโภคและบริโภคได้อย่างปลอดภัยอะค่ะ
หากพบความผิดปกติของน้ำประปาแจ้งไลน์ เอส พี ดับเบิลยู เอ Thailand Application พี ดับเบิลยู เอ Plus Lite หรือโทร หนึ่งหกหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ